สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มฟอนต์ Function on Fashion จากมหาวิทยาลัยศิลปากร คณะมัณฑนศิลป์ วิชา SU402 นวัตกรรมและการออกแบบ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอผลงานนวัตกรรมที่ชื่อว่า Pocket Potion กำไลอเนกประสงค์ค่ะ ก่อนพูดถึงตัวผลิตภัณฑ์อยากจะเล่าถึงปัญหาของผู้ใช้ทั่วไปเล็กน้อยค่ะ เคยไหมคะ แค่จะหายาดมก็ต้องค้นกระเป๋าซะจนเสียเวลา แถมยังเสียบุคลิกอีกด้วย หลายครั้งที่เรามักจะพกของใช้เล็กๆอย่างเช่น ยาดม น้ำหอม ยากันยุง หรือกระจกพกพา สิ่งเหล่านี้มักจะมีปัญหาเช่น ตกหล่นง่าย หรือเป็นเราเองที่ลืมพกบางอย่าง ที่ควรใช้เป็นประจำ เมื่อใส่รวมกันไว้ในกระเป๋าก็จะทั้งหนักและรก เวลาหยิบใช้ก็จะดูลำบาก หรือแม้แต่พวงกุญแจที่สามารถห้อยของจุกจิกได้เยอะๆ แต่ก็ยังดูเทอะทะ กลายเป็นปัญหาเล็กๆ ที่ต้องเจอในชีวิตประจำวันของใครหลายๆ คน เราจึงนำไอเดียมาพูดคุย รับข้อเสนอแนะ และปรับปรุงพัฒนาต่อ ทำให้ปัญหาเหล่านี้หมดไป เมื่อเรานำสิ่งที่ผู้ใช้ต้องพกอยู่แล้ว มารวมไว้บนข้อมือทำให้ทั้งพกพาสะดวกและหยิบใช้งานได้ทันที ไม่ต้องรื้อค้นให้เสียเวลา From Function to Fashion Pocket Potion จึงถือกำเนิดขึ้น กำไลที่ไม่ได้เป็นแค่เครื่องประดับ แต่เป็นตัวช่วยจัดการของใช้ประจำวันให้พกพาได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้น Pocket Potion ถูกออกแบบให้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งาน และความสวยงาม โดยมีฟังก์ชันหลักคือ ชามแต่ละอันของกำไลมีช่องเก็บของขนาดเล็กสำหรับยาดม น้ำยาบ้วนปาก น้ำหอม ยากันยุง กระจกพกพาขนาดจิ๋ว ที่สำคัญ accessory แต่ละอันของเรามีดีไซน์ที่ถอดเปลี่ยนง่าย และยังช่วยเสริมลุคแบบยูนิเซ็กใส่ได้ทุกเพศ ทุกสไตล์ ทุกไลฟ์สไตล์ และนี่คือกำไลอเนกประสงค์ Pocket Potion ค่ะ